ว่าไง
วันแรกปล่อยครับวันที่สองวันแรกบ้วนปากครับลุงบ้วนปากด้วยน้ำเกลือครับ
แต่มันไม่ค่อยออกเนี่ยมันออกไม่หมดอยู่แล้วนี่
ไม่มีอะไรครับ
ไม่หมดครับวันที่สอง
ลุงจอดกลางแป๊บนึงลุง ขอคุยโทรศัพท์แป๊บนึง
แป๊บนึง
อ่ะว่ามา
ตามนี้
ต้องอยู่เดี๋ยวถือปืนไม่รอเลยแป๊บก็ขับผ่านได้ดอน
ใครยิงอ่ะ ลุง
ว่า
ตามหาอยู่ครับ
เออ
ต้องอาบน้
งมเข็มเลยว่ะลุง
ต้องไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไหวละ
หาคนคนเดียวมันหายากมากเลยนะลุงผมบอกเลย
มาบอลมากูดีกว่ามา สัตว์
เจอใต้ตึกแดง
กูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้
ใต้ตึกแดงไม่แน่ใจหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือเปล่าขับ chopper
ใต้ตึกแดง
ครับ
ไหนนะ
ดักหน้าหลังเลยทางออกใต้ตึกแดงเลยเนี่ยตายอยู่ไม่เขาตายอยู่ แดงใต้ตึกแดงเลย หรือเปล่าครับ นี่ไงใช่ใต้ตึกแดงครับใต้ตึกแดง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 
ไหนอ่ะ
อยู่ใต้ตึกแดงเลยใส่หน้ากากชมพูครับ
สี
ชมพูหน้ากากสีชมพู
เจอ confirm นะครับ
ตำรวจรวบนะครับ
confirm ครับตอนชู
confirm แล้ว confirm แล้ว
นี่เหรอนี่หน้ากากสีชมพูเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พี่ตีไปไหนอะพี่ตีไปไหนพี่
ล็อกรถด้วยล็อกรถ
พี่ตีไปไหน
ยิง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 
จะให้ล็อกไหม
ตำรวจจับแล้วตำรวจจับแล้ว
เขาได้เพื่อน
ไปเจอครับไปเจอแค่นั้นแหละไปเจอ
ไป เจอ
เฮ้ยเปาเจอ
ไปพี่เห็นมีคนโพสต์ให้ไปรับเงิน8 ล้านด้วยนะถ้าหาเจอไอ้ไปรับผม
แดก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 
ไปส่งที่บ้านหน่อยว่าไปส่งที่บ้านหน่อยว่า
ส่งที่บ้านหน่อย
ส่งที่บ้านหน่อยเอาแล้วจะปล่อยทำไมอ่ะจับอะไรหลายรอบแล้วน่ะ
เราอยู่ไหนกันอ่ะ
ปล่อยล็อกมือ ฮัลโหลปล่อยล็อกมือหน่อยนั่นแหละ
บอลลงดิบอลลงดิบอลลงดิ มาจับ
ครับเอาเขามาขึ้นคันนี้เอาเขามาขึ้น3 4ครับ
ต้องลงก่อนต้องลงก่อน
ลงแล้วครับ
ไม่ลุงต้องลงด้วย
เรียบร้อยครับลง
จับตีตูด
ไปด้วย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 
วุ่นวายดัง
พี่เอ็กเอผมไปด้วย
อุรุตไอบอล
แล้วเหรอ
ฮัลโหล
มันเจอแล้วปะ
เจอแล้ว
โอเคไปไหน
เต๋ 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 มึงแน่นอน100%กูจำรองเท้าได้ กูจำรอยสักได้ด้วยกับนาฬิกาที่มึงใส่ ยังไงก็ใช่มึง จ๊ะเอ๋ ยังไงเนี่ย นั่ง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  ยังไงเนี่ย ยังไงก็มึงชัวร์ เช็คอีกรอบแล้วกัน จะกลับไปเจอทุกคนไหมหรือว่ายัง ผมมั่นใจว่าใช่ กูมั่นใจว่าจะให้มึงแน่นอน ไม่จำเป็นต้องโทรอ่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> สนุกมึงไหมเนี่ย
อืม
สนุกมึงไหมเนี่ย ตอนหาเนี่ย
ไม่หนุกหรอก
ยังไงเนี่ย จะกลับไปเจอทุกคนไหม กลับบ้านดีกว่า
ไม่รู้เลยครับ
ว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง มึงก็ไปคุยดูก็ได้ มีเรื่องอะไรมึงก็ไปคุยกับคนในแก๊งเอา มึงอาจจะคิดไปเองก็ได้ไอ้เหี้ย
ไปนั่งทบทวนนั่งคิดอะไรเยอะเมื่อที่หายไปอะ
เออ แล้วคิดว่าไงบ้างอะ
อืม มันก็ พูดได้หลายคำตอบอ่ะมัน ไม่รู้สิเพราะว่า ก็ไม่ได้คุยกับน้องๆเลยอะ
อืม
ว่าคนอื่นจะคิดไงกับที่เราตัดสินใจแบบนี้ อาจจะไม่พอใจหรือเปล่า
ไม่มีหรอก
อาจจะเห็นว่าเราทำตัวมีปัญหาหรือเปล่าโอ้ก็แบบ
มึงอยากจะลองอะไรอีกสักวันไหมล่ะ
โอ้คิดว่าโอ้น่าจะแคร์แบบ สายตาน้องๆ ทุกแคร์ทุกแบบทุกความรู้สึกทุกการกระทำทุกคำพูดของน้องมากเกินไปคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ซะมากกว่า
น้องๆรักมึงแหละ
เวลาที่ น้องๆพูดอะไรหรือว่าอะไรน้องๆไม่คิดหรอก เข้าใจแหละ แต่กลับกลายเป็นว่าเราเก็บคำพูดนั้นมันอยู่กับเราตลอด มันเลย ฝังไว้เรื่อยๆฝังไว้เรื่อยๆเลยทำให้รู้สึกว่าแบบ แต่ยิ่งมันไม่มีใคร รับฟังเราเลยมัน ไม่รู้จะปรึกษาใครมัน ไม่รู้จะพูดกับใคร
เรามีกันแค่นี้เว้ย น้องๆมันรักมึงทุกคนแหละแต่แค่ว่าบางทีอะไรที่มันเล่นเกินเลยไปอ่ะมึงเป็นพี่อ่ะ ยังไงมึงก็ต้องพูดเว้ย มึงจำไม่ได้หรอวันที่มีคนทะเลาะกันอ่ะมึงก็ยังบอกนะ จำได้ปะ
จำได้ครับ
ไว้มึงพร้อมตอนไหนมึงก็ไปคุยก็ได้กูว่านะ แต่กูแค่อยากคุยเฉย
คุยได้ครับคุยได้
เบิ้ลตามบีเบิ้ลตามบี
ก็คิดมาหลายอย่างว่าเราก็มี วุฒิภาวะที่มากพอเรา ถ้าเราคุยด้วยเหตุผลหรือว่าอะไร ว่าคิดในมุมมองดีๆแล้วน้องๆเขาก็น่าจะฟัง ถ้าน้องๆรักยังรักเราอยู่หรือว่าอะไรเงี้ย
วันพรุ่งนี้ค่อยคุยดีกว่าถ้าอย่างนั้นอะ ดีไหม
ยังไงก็ได้ครับ
วันพรุ่งนี้ค่อยคุยก็ได้เพราะกูไม่
คุยเลยก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร พรุ่งนี้กูไม่อยู่ด้วยกูอยากเห็นตอนกูไม่อยู่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ว่ามันจะเป็นยังไงไง
มันก็เหมือนกันอะลุงอยู่หรือลุงไม่อยู่มันก็เหมือนกันมันไม่มีทางที่แบบจะเป็นอีกภาพภาพหนึ่งไปได้หรอกเพราะว่า ลุงไม่ได้ มันไม่ใช่ลุงคนเดียวที่เป็น ตัวเชื่อมทุกคนเข้าหากัน
กูอยากให้เป็นละครหลังข่าวอะไรประมาณนี้ดีกว่ามีตอนต่อไปอ่ะ มึงว่าอย่างนี้ดีกว่าไหม กูชอบทำให้คนคาใจเล่นอะสนุกดี
ได้ครับยังไงก็ได้
มึงว่าแต่กูว่า
ได้ว่าไงก็ได้
สนุกเหมือนกันนะที่ทำให้คนในแก๊งคาใจเล่นอะ เนาะ
อืม ใช่ครับ ไม่ใช่วัวนะแต่ น่าจะใช่ครับสำหรับลุงอะแต่ว่า
แต่มึงโอเคก็ดีแล้ว มึงอาจจะคิดเองไอ้เหี้ย แต่มึงก็ต้องเตือนหน่อยต้องพูดหน่อยต้องพูดไปเลยอ่ะ
เพราะ อืม เป็นคนเกรงใจคนไงโอ้เป็นคนเกรงใจเกินไปอะโอ้เกรงใจทุกคนอะ
อ่า
มันเลยแบบไม่กล้าที่จะพูดหรือว่าไม่อยากจะได้ยินคำที่มันแบบ อะไรไปมากกว่านี้กลัวกลัวแบบ
อืม
มองว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีกลัวน้องกลัวน้องเกลียดแบบพูดออกมาอย่างเงี้ยแล้วเรารับไม่ได้อย่างเงี้ยเราไม่อยากได้ยินอ่ะคำพูดพวกนั้น
ไม่หรอก
ไม่มันเป็นแค่ความคิดครับมันเป็นแค่ความคิด คิดแบบคิดมากอ่ะ
เอาจริงๆนะ ตอนเนี้ยแก๊งอ่ะ ขาดใครไม่ได้ไปสักคนเลยเว้ย กูมองว่าทุกอย่างลงตัวแล้วยิ่งมึงเนี่ยขาดไม่ได้เลย มันเดินต่อได้เว้ยแต่มันอาจจะไม่เหมือนเดิมอ่ะ ความสนุกแม่งไม่มีอ่ะ
ลุงฝากบอกอาตี๋หน่อยครับคือทุกคนแกล้งทุกคนรักอาตี๋นะอย่ามาคิดมากเลยอาตี๋คือจุดเริ่มต้นการสร้างแก๊งขึ้นมานะอาตี๋สู้สู้ครับอา
อัวเข้าใจตรงนั้นนะอัวก็เลยแบบไม่อยากจะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าอะไรก็เลยเลือกที่มาบอกกับลุงแค่สองคน
อืมยังไงมัน
ตี๋
รู้แบบเงียบๆอย่าให้มัน
ก็ต้องรู้อยู่แล้ว ต่อให้มันเงียบๆยังไงมันก็รู้อยู่แล้วอ่ะ
ค่อยๆแบบ ถึงรู้อยู่แล้วมันก็จะแค่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่แบบมันเป็นข่าวที่แบบต้องน่าติดตามหรือว่าอะไรมันก็แค่แบบ
จุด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 
อืม
เรื่องเรื่องหนึ่งที่มันแบบผ่านไปแล้วก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
อืม
ค่อยๆหายไปอะไรเงี้ย แต่รักน้องๆทุกคนเหมือนเดิมครับแค่แบบ เรา เรา รู้สึกกับน้องๆทุกคนเหมือนเดิมไม่ได้รู้สึกแค่ว่าอะไร แบบรู้สึกไม่ดีอะไรหรือว่าอะไร แค่แบบเรากลัวที่แบบกลัวน้องๆเกลียดเราไปมากกว่านี้หรือว่าอะไรอย่างนี้เฉย แค่นั้นเอง
ไม่มีหรอก
เลย เลยคิดเยอะแค่นั้นแหละ
คิดอะไรก็ได้เว้ยแต่อย่าคิดไปเอง
ใช่ใช่ใช่ อืม ทั้งที่วัวก็ยังไม่ได้ยินจากปากน้องกันแต่แค่แบบเราคิดไปแค่นั้นแหละ
เอาจริงๆนะเมื่อก่อนกูไม่มีมึงกูอยู่ได้นะ แต่มีมึงอ่ะ แต่ตอนนี้มีแล้วอ่ะ ถ้าไม่มีมึงนี่หมดสนุกเลยอะ
โอ้ยังคิดเลยว่าลุงอยู่ได้แล้วสบายอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนกันแล้วเดตอนนี้มันมีไง แต่ก่อนนี้กูเกลียดมึงจะตาย
จริง เราสองคนอะแยกกันอยู่ได้อะโดยที่ไม่ต้องพึ่งพากันเมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้โอ้ก็ต้องพูดตรงๆว่าไม่มีลุงก็เหงาเหมือนกันนะ มีน้องๆก็แบบไม่รู้จะคุยกับใครเหมือนกัน
ถอดหน้ากากดิ
ไม่ใช่แค่ลุงที่ขาดไม่ได้อะว่าขาดไม่ได้หรอก
ถอดหน้ากากดิ
โดนล็อกหน้าอยู่
หล่อเหมือนเดิมนี่หว่า
เข้ามาจะเปิดบอลจะไปเปลี่ยนชุดยังไปเปลี่ยนไม่ได้เลย
เอาง่ายนะเว้ยไม่ใช่แค่พวกกูนะที่รักมึงอ่ะ คนในประเทศด้วย มึงก็ดูดิลองสังเกตดูดิ ไม่มีใครเกลียดมึงหรอกเว้ย
โอ้ มันนั่นแหละโอ้ก็คิดว่าแบบเราไปสร้างเรื่องเดือดร้อนให้คนอื่นด้วยหรือเปล่าโอ้ก็เลยแบบไม่รู้จะทำไงเหมือนแบบเราเวลาจะขยับหรือว่าจะทำอะไรมันจะมีแบบ มันคอยจะเป็นปัญหาอยู่เรื่อยแล้วเลยคิดว่าเราจะไปคอยสร้าง สิ่งต่างๆที่มันเป็นปัญหาให้กับคนอื่นความหนักใจอ่ะคนอื่นเขาอาจจะไม่กล้าพูดกับเราโดยตรงเพราะว่าเราอาจจะเป็นผู้ใหญ่อ่ะอย่างเงี้ยแต่คือ ลึกๆแล้วเขาอาจจะหนักใจอยู่ก็ได้อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ เลิกดีกว่า อะไรเงี้ย
กลับบ้านยังไง พร้อมยัง
ได้ครับยังไงก็ได้ครับ
ไป กลับบ้านกัน
แต่ว่าโดนล็อกอยู่นะ
เออไม่เป็นไร
มันขึ้นรถไม่ได้
กูล็อกอยู่มึงขึ้นได้ไง